เปิดภาพมาก็เห็นหม้อแกงเห็ดพี่น้อง แกงเห็ดยายน้องเนยได้เห็ดปวกมาให้ เห็ดปวกพาน เห็ดปวกโพนหั่นแหละพี่น้อง เห็ดปวกแดง แล้วก็กับเห็ดไข่เนาะจ้ะ หม้อกำลังสิเดือด เนยก็ถ้ากินแกงเห็ดสิไปโรงเรียนต่อ บรรยากาศพี่น้อง นี่แกงเห็ดเฮาก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง แกงเห็ดพร้อมกินพร้อมเสิร์ฟ มาเด้อพี่น้องเด้อ โดนๆ ได้กินแกงเห็ด ได้กินเพราะยายน้องเนย เกิดกับน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย กำลังเบิ่งเป็ดกาบกาบ
สวัสดีป้าลุง
เออ กิน เผากินเผาไป สิไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย ไปโรงเรียนตอนแลง ครูบอกให้ไป แต่ละยามหน้าบ่ค่อยได้เรียนปานใดดอก โรงเรียนตอนแลง เป็น ฮ้อนได้เนย ฮ้อนได้ ได้แกงเห็ดกับลาบเทาพี่น้องเอ้ย แกงเห็ด
เพลงอีกวะ เพลงลิง อ้าว กินข้าว
นั่งทางไหน นั่งทางไหน นั่งทางนี้ กิน
แม่บอกกิน
แซ่บบ่น้องเนย
แซ่บ
พอดีเขาเจ้าเปิดเพลงเนาะ ก็เลยมันใส่เสียงสดบ่ได้ ก็เลย เอามาบอกอ่ะ ถือไว้อ่ะ โลโล บายดีป้าลุง บายดีตอนเที่ยงเด้อ กินแกงเห็ดนำกันนะ เฮ้ย แม่เฒ่ามาพอดี แม่เฒ่ามากินนำพอดีเลย เออ ก็แล้ว
ข้าว กินข้าวเด้อ
ข้าวมากินข้าวเลยก็ได้ แม่เฮาแกงเห็ดแล้วเลย โอ้ย กินยังลูก สวัสดีครับป้าลุง กินข้าวมา กินข้าวกับหยัง กินข้าวกับกบ ป้าลุงเอ้ย เบิ่งดู ท่านว่าไหนกินข้าวกับกบ แซ่บบ่น้องเนย
แซ่บ
โอ้ย หัวเสียงได้ยินชัดเจนบ่พี่น้อง คอมเมนต์บอกให้เด้อ ไม่ลูกไม่นี่ เอาไว้นี่ บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ด แม่สิเว้าบ่ ฮัลโหล ฮัลโหลลูก ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม ป้าลุง กินข้าวเด้อจ้า แซ่บบ่น้องเนยแกงเห็ด
เห็ดมันปูแซ่บ
แซ่บเนาะว่ะนะ โอ้ย อย่าไปโกงสิลูก
ค่ะ
แซ่บ ปิปิ เว้าดู ป้าป้าดู เหมือนไม่ อันนี้กดออกมาห้ามกดแห้งแล้วเนาะ ติดเสือนะชาย
เว้าดูบ่นี่ ที่แต่ก็เว้านำ ไปเลย
พ่อใหญ่มาห้ามมาเลย พ่อปู่มาแล้ว
พ่อเฒ่ากินข้าวเด้อ
กิน หาหมอ ปูปูมาเลย ปูปูมาเลย
เกี่ยมีแต่แม่น้ำติดเฮา
หอยเนยนางไก่นั่นบ่ได้ได้ยินคือกัน
เนยก็ได้ยินคือกัน
แซ่บบ่ อันน้อยกินข้าวมัมๆ แซ่บบ่
แม่
แม่ ปูย่ามาแล้ว ย่าแล้ว น่า ได้มาหา ได้มา
แซ่บบ่แย่
แซ่บ แซ่บแซ่บ
แล้วเมื่อคืนเนี่ยบอกว่า ป้าป้า ป้าป้า
ป้าป้า เรื่องหมอได้ไหม
เดี๋ยวจะลืมเลยว่าเราถ่ายคลิปนะ
ขับเท่าได้ค่ะ ไปปะ
สวัสดีพี่น้อง กินข้าวเด้อ
คลิปกะถ่ายได้บ่หลายพี่น้องเอ้ย พอดีโทรศัพท์กะฮ้อนแน่ครับ บวกกับมันเสียงเพลงแน่พี่น้อง สื่อกันขนาด พ่อใหญ่กับหลาน พ่อปู่กับหลาน
ขับตา
คอลเซ็นเตอร์โทรมาคู่มื้อใส่ซิมไทย เพิ่นสิบ่รู้จักหยังเลย โทรมา บ่ว่าง จอยอยู่หน้านี่สัญญาณไทยนะเพียบพี่น้อง
ไทยมี
สัญญาณไทยมี ถ้ามีสัญญาณนี่ คอลเซ็นเตอร์โทรมาทุกๆมื้อ
เขาโทรสุ่มเอา
แบบว่าสุ่มมา ส่ำใดส่ำหนึ่งอะโทรมา ในช่วงบ่ายๆเนาะ มักโทรมาส่ำนี้นะ มักโทรมาหาตลอด
ไทยนะ
แต่เฮาบ่เคยรับจักเทื่อ เคยรับอยู่นะ บ่เคย เอาหมาก
เป็นหยัง
มีหมากอ่อนหมากแก่
เอาไหมเด้อ
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีครับ
เอาของหอนคือกันเหมือนกัน
โอ้ หมุนหมุนไปโลด เพื่อห้ามห้าม
ข้ามที่ลงโคกหมดบ่แม่นเนาะ
เออน่ะ เฮ็ดอิหยังเด้ ตาติ๊งๆ ปากหวานๆนี่นะ สองสาวเพิ่นก็ไปโรงเรียนแล้วเด้อพี่น้อง ไปโรงเรียนตอนแลง ครูบอกให้ไป เพิ่นว่าก็เลยไป
อ้าว เกือบน้อยนี่แม่น้อง
กิน พอกินข้าวแล้ว แล้วเพิ่นก็พากันไป ลาบเทาแกงเห็ดจ้ะ
น้องซื้อมา ไปไปละ
บ่ต้องมาดอก ให้แม่กินข้าวกัน
เด็กน้อยเขาโรงเรียนก็ไปถามว่าไปกินข้าวอยู่ไส ก็ปั่นจักรยานมากินข้าวอยู่เถียงนาแหละ แล้วก็ปั่นกลับไปอีก
ไปจกปากเรื่องว่างนะ
เอาไหม
มาเอามือจกปากเลยก็อ้วกอ่ะ
เออ เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
แม่เข้าไปเลือกๆกัน
นี่จะจกปาก โอ้ย ยาย ยาย หยุด หยุด ตาคือจำหน่อยที่ยัง
เนาะ ดูก็เปื้อน
เออ เดี๋ยวบอกขึ้นขึ้น
บ่นี่แก
อยากลงไปเลย ลงแห้ง
เดี๋ยวคุณ ขาดเลย มันเนาะ
ระหว่างปู่กับย่านี่ติดปู่หลายกว่าว่า มื้อเช้านี่อัน เรามากินข้าวพี่น้องตอนเช้า ปู่อุ้มแหละบ่อยากมานำย่า
แล้วแล้ว
มันจะไปอีกแล้ว ป่าไปอีกแล้ว เพิ่มเพิ่ม
ต้องพื้นบ่
ไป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 
ลุยหมอเลยบอกแกงเห็ดนะ ตัวมันหลาย
ถ้าก็ยังเอาไว้อยู่เนาะ ว่าได้ก็ได้
ผู้หลานผู้อยากได้นำย่า และพี่น้องเอ้ย เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้เด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง สำบายดี